สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนนะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับที่ดินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับที่เป็นกังวลสำหรับโครงการเดินสำรวจบอกดิน ไม่ว่าจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามที่ผ่านมานะครับว่า มีการเข้าร่วมโครงการไปแล้วนะครับ ทำไมถึงยัง ไม่ได้เดินสำรวจนะครับวันนี้หนุ่มหน้ามนก็ จะมา พูดคุยให้ฟังนะครับว่ามีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไรของ กรมที่ดินนะครับหรือว่าทางกระทรวงมหาดไทยนะครับหรือสำนักงานที่ดินนั่นเองนะครับ เราก็ไปฟังเนื้อหากันได้เลยนะครับว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับคนที่แจ้งโครงการบอกดินไปแล้วนะครับก็ ให้ใจเย็นๆนะครับก็ให้รอก่อนนะครับตอนนี้ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทย นะครับก็ได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า มีจังหวัดอะไรบ้าง นะครับก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับที่ โครงการบอกดินนั่นเองนะครับว่ามี จังหวัดอะไรบ้างนะครับทีนี้ เรามาดูในส่วนของ ประกาศจังหวัดกันบ้างนะครับหลังจากที่ประกาศมาจากกระทรวงแล้วนะครับก็ พอมาถึงประกาศจังหวัดนะครับ ก็จะต้องตั้งคณะกรรมการนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมานะครับเพื่อมารับผิดชอบใน โครงการเดินสำรวจนี้นะครับทีนี้พอคณะกรรมการลงลงความเห็นชอบ นะครับ ก็จะต้องมีประกาศอีกฉบับหนึ่งก็คือฉบับที่สามก็คือจะต้องออกจาก อำเภอนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นทอดๆนะครับจากกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็จะลงมายังจังหวัดแล้วก็จะลงมายังอำเภอนะครับทีนี้ ก็มีหลายคนเป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะแล้วจะได้เดินสำรวจ กับชาวบ้านชาวเมืองเขาไหม ในเมื่อ ที่ดินบอกว่าเป็นที่ดินของรัฐ นะครับอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ ที่ดินใกล้เคียงนะครับก็มีออกโฉนดไปแล้ว นะก็เป็นโฉนดหมดแต่ของตัวเองเนี่ยเป็นของรัฐอันนี้ก็ให้ท่าน พยายามเอาโฉนดที่อยู่รอบๆนะครับไปตรวจสอบ นะครับที่กรมที่ดินเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เอาไปตรวจสอบที่สำนักงานที่ดินในจังหวัดนั้นก็ได้นะครับ เอาไปตรวจสอบดูนะครับ ว่า ท่านครอบครองที่ดิน ก่อนการปฏิรูปที่ดินหรือเปล่านะครับหรือหลังนะครับแล้วคนที่ได้โฉนด เขา ครอบครองอยู่ก่อนปฏิรูปที่ดินหรือเปล่าหรือมีนัยยะนั้นๆนัยยะสำคัญนั้นๆเพื่อ ให้ออกโฉนดได้ณตอนนั้นนะครับก็ลองไปปรึกษากรมที่ดินดูนะครับ ทีนี้เราก็ วนมา ของโครงการบอกดินนะครับว่าจะเดินสำรวจตอนไหนนะครับ การเดินสำรวจถูกแบ่งออกเป็นสองนัยยะนะครับก็คือจะมี ภาคใต้ด้วยนะครับภาคใต้ก็จะเดินสำรวจวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับส่วนทั้งประเทศเลยก็จะเริ่มเดินในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั่นเองนะครับทีนี้ ทางกระทรวงมหาดไทยหรือว่าโครงการบอกดินเนี่ยเขาก็ได้ประกาศชี้ชัดมาแล้วนะครับว่าการที่จะเดินสำรวจนะครับ จะต้องมีแนวระวังนะครับ นะเจ้าหน้าที่รังวัดถึงจะเข้านะครับแล้วก็จะต้องไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของปฏิรูปที่ดิน นะครับ นะถ้าอยู่ในการปฏิรูปที่ดินเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะไม่ได้งานแล้วก็อาจจะเสียเวลาของช่างรังวัดนะครับของโครงการนี้เพราะว่าใช้งบประมาณแผ่นดิน ต้องได้เนื้องาน ให้เยอะที่สุด คำว่าเนื้องานเยอะที่สุดหมายความว่าอย่างไร นะครับก็คือเข้าไปแล้วต้องได้ทำการรังวัดนะครับต้องมีการรังวัดสอบเขตนะครับก็คือต้องมีแนวระวาง นะครับสามารถ อ, ออกเป็นใบเป็นโฉนดให้ได้นะครับ นะครับก็จะมีขั้นตอนการออกต่อไปอันนี้ผมผมพูดโดยภาพรวมให้ฟัง นะครับ ส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่ของปฏิรูปที่ดินก็ ก็ต้องรอหน่อยนะครับแต่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีนะครับก็ ก็คือยังไงอะครับก็ต้อง ประสานงานพยายาม ประสานงานไปยัง กรมที่ดินนะครับ นะครับก็สำนักงานที่ดินก็ได้นะครับก็คือฝ่ายเลขานั่นแหละ นะประสานงานไปนะครับว่าเราได้ร่วม โครงการบอกดินไปแล้วก็เราครอบครองอยู่ก่อนการปฏิรูปนะเราต้องมีหลักฐานนะครับ แต่สำหรับคนที่ มีนสสามนสามกมีใบจอง นะครับ อันนี้ จริงๆแล้วไม่น่ารอโครงการบอกดินนะครับก็น่าจะไปขอออกเฉพาะรายได้เลยนะครับเพราะว่า ก็ท่านก็มีราศีดีอยู่แล้วนะครับสำหรับที่ดิน นะครับก็คือมีใบจองมีนสสามกนสามข นะครับหรือนสามเฉยๆนะครับก็ สามารถไปขอยื่นออกเฉพาะรายได้นะครับอ่ะ สำหรับใครที่จะรอโครงการบอกดินก็ เริ่มแล้วครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหก หกสิบหก นะครับ มีอะไรสงสัยตรงไหนก็ถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมก็จะเข้ามาตอบให้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ส่วนภาคใต้นะครับ ก็จะเริ่มเดินในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ